มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ ไทยมองโกเลียเดินหน้าขับเคลื่อนความร่วมมือ การดัดแปรสภาพอากาศจัดเวิร์กช็อปแลกเปลี่ยนองค์ความรู้พร้อมมีการตรวจสอบเอกสารการศึกษาการทำฝนนำร่องในพื้นที่จังหวัด ออมโนโกวี อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้ส่งผู้แทนปฏิบัติราชการณประเทศมองโกเลียภายใต้แผนปฏิบัติการความรู้ด้านการดัดแปรสภาพอากาศหรือ JAP ในการประชุมเชิงปฏิบัติการของคณะทำงานร่วมกับผู้แทนสถานีอุตุวิทยาหรือดาลันซากัสซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนด้านเทคนิคแบบไม่เป็นทางการเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองประเทศถ่ายทอดประสบการณ์จริงในทุกขั้นตอนของการปฏิบัติการดัดแปรสภาพอากาศตั้งแต่การวางแผนไปจนถึงการประเมินผล โดยมีการแบ่งกลุ่มย่อยเพื่อเป็นการเจาะลึกในแต่ละประเด็นรวมทั้งร่วมกันทบทวนและตรวจสอบเอกสารการศึกษาโครงการการทำฝนนำร่องในพื้นที่จังหวัดออมโดโกวีประเทศมองโกเลียเพื่อเป็นการยืนยันข้อมูลอ้างอิงจากประสบการณ์จริงในพื้นที่ ผลลัพธ์ที่คาดหวังจากภารกิจในครั้งนี้ก็คือการสร้างความเข้าใจร่วมกันเกี่ยวกับขั้นตอนทางเทคนิคที่ชัดเจนการระบุแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศและการรับรองกระบวนการที่ถูกบันทึกไว้ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการดำเนินโครงการดัดแปรสภาพอากาศในมองโกเลียอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไป ภารกิจครั้งนี้ไม่เพียงแต่เสริมความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศแต่ยังเป็นการยกระดับ ขีดความสามารถด้านการดัดแปรสภาพอากาศของทั้งสองประเทศเพื่อบริหารจัดการน้ำและบรรเทาภัยแล้งอย่างมีประสิทธิภาพ จบข่าว กรมฝนหลวงและการบินเกษตรข่าว